เรื่องราวเริ่มต้นที่คาลี นอริส นักเขียนบรรณาธิการสาวสุดมั่น ที่เพิ่งหย่ากับสามี เธออยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ เลยย้ายเข้าอพาร์ตเมนต์สุดหรู Sliver ซึ่งเป็นตึกสูงใจกลางนิวยอร์กที่ดูปลอดภัยและมีแต่คนหน้าตาดี แต่ถ้ารู้ความลับของตึกนี้คงอยากย้ายออกตั้งแต่วันแรก แต่ยังไม่ทันได้ตั้งตัวดี คาลีก็ได้รับข่าวร้าย นาโอมิ ผู้อยู่อาศัยคนก่อนหน้าที่ห้องเดียวกับเธอ เพิ่งตกตึกตายอย่างปริศนา ใครจะกล้าย้ายเข้าหลังจากนี้บ้างเนี่ย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Movie Vibes by โยโย๊ะ ช่องที่จะทำให้คุณอินและอยากดูหนังมากกว่าเดิมแน่นอน เพราะเราจะเล่าให้คุณงงงๆแล้วก็งง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
เพื่อนบ้านใหม่ แต่ละคนไม่ธรรมดา คาลีเริ่มสำรวจชีวิตใหม่ใน Sliver และได้รู้